อ่าวันนี้ทานเติมตู้ปันสุข พร้อมกับข้าวปลาอาหารเนาะ
วันนี้วันอาทิตย์ครับ
อ่าวันนี้วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สิบแปดครับโอ้ใกล้สิ้นเดือนแล้วครับ
เออ เดือนอะไร
เดือนเดือนใกล้สิ้นเดือนนี่นะครับเดือนสิงหาครับ
เออเดือนสิงหาคม
เดือนสิงหาคมนี้ครับ ครับ
นะ
ครับ
ช่วงนี้ช่วงเทศกาลนะเพิ่นฮ้องว่างานข้าวประดับดิน
ครับ
เนี่ยอาก็ เป็นตาลให้เองได้กินเหมือนได้บุญ
อ๋อครับ เพราะว่าเดือนนี้เดือนเดือนเดือนเมษครับเดือนวันเมษครับ
เหมือนได้กินได้ตาลไปอีกแนวทางหนึ่งเออเออ
วันเมษครับเดือนเดือนก็เดือนแน่มั้งครับเดือนเดือนก็เดือนที่เก้าครับแม่นครับ
เทศกาลวันบุญ เออเนี่ยพอเดือนนี้ก็เป็นเดือนเก้าละ
เดือนเก้าครับ
เนี่ยช่วงนี้เพิ่นฮ้องเดือนเดือนแปดเดือนเก้าเดือนข้าวประดับดินเนี่ย
ครับครับผม
เนี่ยฮะไปเอาเหีย ตังเท่าใดนะ
ห้าสิบบาทครับ
เออยังเห็นเหรียญอยู่เลยนึกว่าไม่เห็นเหรียญเอาไว้เอาเอาไว้เอาเพิ่น
เดี๋ยวไปก่อนครับขอน้ำกินก่อนนะครับขอน้ำ
ฮะเอาเอาเอารวดเอาน้ำไปใส่เอาน้ำกรอกเอาแล้วก็เอา ฮะ เมื่อวานมาเมาไม่เอาไม่คุยด้วยคนเมานะจำไว้ ถ้าเมาไม่ให้เข้าบ้าน ถ้าไม่เมานี่มีสติงี้มึงจะเข้ากี่รอบก็ได้นะ จำไว้เลยเอาเป็นคนพูดบักไหนบักนั้น ปากร้ายแต่ใจดีอ่ะใช่ไหม ถึงปากจะร้ายแต่ใจก็ยัง ยังมีน้ำใจอยู่ เพิ่นฮ้องว่าปากร้ายใจดีอ่ะ บางคนทั้งปากร้ายทั้งใจก็ไม่ดี ฟันอย่างเดียวนะบางคนนะ ไม่มีปานีเลยนะ คำว่าเมตตาไม่มีในหัวเลยนะบางคนมึงรู้ไหม